นกแก้วของเมตาเอารักกันรักกัน รักกันรักนกแก้วทำยังไงรักนกแก้ว อ๋อ บีเบิร์ดนกกับนกแก้วถูกต้อง จับคู่ได้ถูกต้องเลย รักนกแก้วทำไมรักนกแก้วนะรักนกแก้วรักกันรักกัน เร็ว เร็ว รักกันรักกัน อะไรครับ แม่อยู่ทำงานลูก เรียกแม่ดิ แม่ ตอนนี้เมตาก็1 ปี 5 เดือนนะครับ1 ปี 5 เดือน ไหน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 นกแก้วนะ โอ้ยมีทั้งนกแก้วมีทั้งหมี ไหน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 รักน้องหมีหน่อยเดี๋ยว อ๋อ เมตา จะหวีผมไหมเนี่ยจะหวีผมเนี่ยหวีผมหน่อยหวีผมหน่อย โอ้โหโอ้โหปีนแล้วปีนแล้วปีนแล้ว เอาหวีผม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 เร็วๆ ยืนอย่าไปยืนตกตกตก นั่นไง สไตล์เขาเป็นอย่างนี้ ตก นะ นะ เสียงอะไร ลงดีๆลงดีๆ อือหือ ก็ค่อนข้างซนนิดหน่อยนะครับช่วงนี้อายุ1 ปี 5 เดือนนะครับไปแล้วครับตอนนี้ คนเลี้ยงก็ต้องวิ่งให้ทันนะครับ นี่ครับทำท่าเหมือนคนแก่ครับเดินนี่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 โดดต้มนั่นไง ในพุงอ่ะ ในพุงน้อยๆนะ พุงน้อยๆ พุงน้อยๆ
นั่น
อืมฮึ